ครับกินเที่ยวนอนอร่อยครับ ผมเดินทางกลับจากกัมพูชาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเจอน้าตัวครับน้าตัวนี่ใจดีมากครับ แล้วก็ เป็นกันเองมากครับ แล้วก็เป็นคนที่ตามผมใน YouTube นะครับ ครั้งนี้ผมก็ได้น้าตัวในการเอารถมาฝากที่ บ้านน้าตัวนะ ที่น้าตัวทำงานอยู่ แล้วก็น้าตัวยังพามาเลี้ยงข้าวต้ม รสดีนะเขาเรียกว่าข้าวต้มที่อร่อยที่สุดใน อรัญประเทศเลยก็ว่าได้ครับเขาบอกแม่ค้าสวย พูดเก่งพูดเพราะแต่วันนี้แม่ค้าไม่อยู่นะ แต่ว่าจะได้ชิมข้าวต้มที่นี่ครับ เขาบอกว่าถ้าใครไม่มา ร้านนี้ครับ มาร้านในประเทศแล้วมาไม่ถึงจริงไม่จริงไม่รู้ครับ แต่ผมจะ ไปชิมแล้วนะน้าตัวอุตส่าห์เชิญขนาดนี้ถ้าไม่ไปชิมก็นะก็เดี๋ยวเป็นการไม่ให้เกียรติต้องไปชิมครับ ต้องไปดูด้วยนะ ไปดูกันครับกับอาแน่ทัวร์กินออนไลน์ครับ อยู่ตรงไฟแดงเลย นี่ครับเป็นไฟแดงอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้ต้องถามน้าตัวครับ แล้วก็ไปดูบรรยากาศหน้าร้านครับ ขายตั้งแต่3 โมงครับ ผมเดินทางมาถึงที่นี่3 โมง กว่าๆนิดๆนะ ก็ขออนุญาต ดูข้าวต้มที่นี่หน่อยว่าที่นี่เขามีอะไรดี โอ้โห นี่แจ๋วมากเลย พี่ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับ
ไก่หรือหมู
น้าตัวแนะนำอะไรดี เอาอันนี้ไม่เคยกินเนี่ยข้าวต้มอย่างเงี้ยสีอย่างเงี้ยคือข้าวต้มอะไรครับ
ข้าวต้มเลือดหมูครับ
ข้าวต้มเลือดหมูป๊าบดูนี่ โอ้โห ไม่เคยเห็นครับ มี3 หม้อครับ แล้วก็มีข้าวต้มให้เลือกเป็นรสๆด้วย อ่ะ
เห็นแม่ค้าไงแม่ค้าไม่อยู่เห็นไหม
เหรอ
โทรตามผมรีบมาเลย
นี่ครับดูบรรยากาศหน้าร้านครับ
ใส่ถุงงอกไหม
เพราะ เอาสูตรพี่เลยอะครับ
ครับผม
ไม่เคยมาครับข้าวต้มร้านนี้อลังการมาก นี่ พี่อย่างนี้ขายชามเท่าไหร่ครับถ้วยเท่าไหร่
25ครับ
มีผ้านะ
ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยคืออะไรพี่
อันนี้ข้าวต้มไก่
ข้าวต้มไก่
อันนี้ข้าวต้มหมูสับครับ
หมูสับอันนี้ก็คือหมูเลือดหมูอ๋อผมเห็นแดงๆผมก็เลยสนใจ
ข้าวต้มเลือดหมู คือข้าวต้มใส่เลือดอ่ะ
อ๋อครับ
ที่เห็นเป็นดำๆคือเป็นเลือด
อ๋อครับ เห็นแปลกๆไงปกติไม่เคยเจอสีนี้ก็เลยโอ้แปลกแปลกจัง อันนี้พี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับโดยปกติ
เนี่ยฮะเวลานี้
เวลานี้มืดๆอ๋อเหรอครับ
เลยเพิ่งเปิด
ป๊าไปดูเลยครับ
แม่ค้าไม่รับขับรถหรือเปล่า
โอ้หน้าตาน่าทานมาก จัดไป
โอเค
ขอบคุณนะพี่ผมถือเองนี่ครับได้แล้วโหเยอะมากเยอะจัด35 บาท มากินกันนะตัวครับ นี่ครับ น้าตัวกำลังโทรตามแม่ค้า <laughs> ให้มาด่าผม โอ้ยจริงหรือเปล่าแล้วโต้แม่ค้าที่นี่พูดเพราะนะผมก็เลยมากิน
ไม่รับเอาเครื่องไม่รู้
ไม่เป็นไรพี่นะตัว นะ เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะ ชิมรสชาติข้าวต้มเลือดหมูร้านนี้ครับถ่ายรูปก่อนนะ
ชื่อร้าน
ชื่อร้านดูร้านด้วยป้านงข้าวต้มเวียดนามเอาเป็นข้าวต้มเวียดนามได้หรอ
นั่นแหละสีดำนะ
โอ้สุดยอดครับชื่นใจเลย
เอาเลยพี่กะเพราเหรอ
ร้อนมาจัด มีผัดกะเพราด้วย อ๋อเขาแซวเพื่อนเขา
เดี๋ยวเล่น
พวกกัน โอ้โหนี่ครับมีหมู แล้วก็มีอะไรเนี่ย หมูโอ้โหเป็นชิ้นก็มีหมูสับก็มีน่ากินมากเลย แล้วก็มีเลือดหมูครับ แล้วก็ หมูละล้วนเลยโอ้โห น่าจะเป็น หมูที่ต้มแล้ว แล้วก็มีหมูเป็นชิ้นๆครับ สุดยอดครับ ถ้าลองไม่ผมจะลองไม่ปรุงนะผมจะกินแบบเพียวๆเลยนะรสชาติเป็นแบบไหนจะได้ รู้นะเพื่อนๆที่ติดตามผมก็จะได้รู้ว่า เป็นแบบไหนครับน้ำลายไหลนะ สุดยอด มันเหมือนคล้ายๆข้าวต้มเลือดหมูเลย แต่มันหอมกว่านะ หอมเลือดหมูมาก นี่ สุดยอดครับ นี่โจ๊กเลือดหมูอันนี้ข้าวต้มเลือดหมูหรือข้าวต้มเลือดหมูข้าวต้มเวียดนาม มันก็คือข้าวต้มผมนึกว่าโจ๊กตายจำผิด ดูอีกครั้งครับชิม
ไม่นิ่มนะ
สุดยอด ร้านเด็ดของร้านตัวครับ ดู ขายดีนะคนมากินเยอะนะ
ผักชีใส่ไหม
ผมไปเดินดูหน้าร้านแป๊บนึงครับผมอยากดูใส่ถุงมั่ง
เดี๋ยวใส่ถุงอีกแป๊บนึง มันยังน้อยอยู่
โอเคไปกินต่อครับ ชิมอ๋อแล้วดูเครื่องปรุงนะ มีน้ำส้มอันนี้น้ำส้มอ่ะน้ำส้มใส่ตะไคร้ด้วยป๊าดไม่เคยเห็นครับนี่เลยน้ำส้มใส่ตะไคร้ที่แรกที่เคยกิน
ไอ้ ต้นหอม
เอาต้นหอมอ่ะ <laughs> นึกว่าตะไคร้ <laughs> อ่ะ เต้าเจี้ยว โอ้โหดูสีแปลกๆนะ น่าลองนะใครที่มาอรัญประเทศแนะนำเลยร้านนี้ครับเด็ดเลยครับโอ้โหน่ากินมากครับ บ่ายโมงก็ได้กินแล้ว นี่น้ำตัวนี้คือพร
นี่พริกสดิ
กสดนะนี่เขามา
ปั่น
ปั้นเลยอ่ะ แล้วก็น้ำปลา โอเคปกตินะ น้ำตาลทรายมีไหม มีครับโอ้โห นี่ครับแจ๋วมาก
ครับพี่
ขายดีครับคนเริ่มมาแล้วบ่ายๆก็คนก็มาแล้ว แล้วตัวเขาทำแค่3หม้อหรือ6หม้อ
ครับผม
สั่งแล้วเติมเรื่อยๆพี่
อ๋อโอ้โห ขั้นต่ำมี3หม้อเติมเลยสุดยอดเลย แสดงว่าไม่ธรรมดาละ
มันงานทำตรงไหนเนี่ย ตรงข้ามอ่ะ
ชิม
อ๋อถึงในซอย
แล้วเราจะชิมครับชิม
โอเค
โดนเลยครับ
หาเหมือนกันว่า
โดนมาก
มันไปอยู่ตรงไหน
จะโดนวันนี้เดี๋ยวรอแม่ค้ามาก่อน นี่ครับกินหมูมากโอ้โห อร่อยเลยไหม สูตรเขามาจากเวียดนามอ่ะนะตัวหรือว่าเขา สูตรมาจากเวียดนามจริงๆเลย
จะมาผมก็เห็นแล้วอ่ะ ก็ได้กินแล้ว
เหรอ นานยังเนี่ย
มาร้านต้องกินข้าวต้มต้องเป็นน้ำ
อ๋อเหรอ โอ้เขาต้มเวียดนามเลยนะ เดี๋ยว มากินเสร็จแล้วจะขอถ่ายรูปร้านนี้โอ้โหสุดยอดครับร้านน่านั่งมากครับนี่มันเย็นนี่น่าสนใจเลยร้านไม่น่าพลาด
มาแล้วมาแล้วตัวมาแล้วเว้ย
เฮ้ย แม่ค้ามาเว้ยโดนด่าแล้ว
คิดถึงแม่ค้างเลยครับ
มาแล้วแม่ค้ามา ตัวใครตัวมัน <laughs> กลมกลมกองก่อนเดี๋ยวเขาเห็น
เนี่ยเส้นตาก่อนเลยพี่ก็จะถ่ายวิดีโอ
ยิ่ง เอาเร็ว
ไม่ทันอะไรโดนไม่โดนใดโดนด่าแล้ว สวัสดีครับพี่เจ้าของร้านนะ มาแล้ว ลูกจ้างนะ ไม่ค่อยเชื่อเลยเราบอกว่าเจ้าของร้านถ้าสมมติว่าเจ้าของร้านไม่ดุจริงจะไม่สไตล์นี้เลยนะแสดงว่าดุจริงนะ
ทำอะไรจะทำอะไร
ป้ามากินข้าวต้ม ถ่ายคลิปวิดีโอครับนะ
โทรหาพี่พี่ก็ไม่รับนี่ขับเครื่องแน่เลย
อ๋อชิมก่อนชิมต่อครับ
แม่ค้าสวยที่สุดในอรัญครับ
นะ พี่ อันนี้เวียดนามมาจากเวียดนามจริงๆเลยใช่ไหมครับสูตรเนี่ย นี่โอ้โหนี่เจ้าของต้นตำรับอยู่นี่ <laughs> ลูกจ้างจริงๆแล้วสงสัย
สีดำใช่ครับสีดำใช่
เอาสีดำใช่แต่ว่าอีกสองหม้อนี่คือ มาประยุกต์อ๋อ
ดัดแปลง
ครับ โอเคสีดำนี่ใช่เลยวะ สุดยอดครับ
วิดีโอแม่ค้าไม่สวย
<laughs> แม่ค้ารีบมาเลย เยอะมากๆรับรองอิ่ม
ตัวโทรไปเหรอ
ใช่พี่ คิดถึงพี่เลยตัวพี่นะ
กลัวจะชวนกินเหล้า
<laughs> แม่ค้าหนักไปทางกินเหล้านะ นี่เขาเรียกว่าแยกอะไรนะตัวที่เนี่ยแยกที่เนี่ยแยกที่เรามาเนี่ย
แยกลงหนัง
บางคนมาไม่รู้สี่แยกโรงหนัง อ๋อนี่เรียกว่าสี่แยกโรงหนังนะถ้ามาจากหอนาฬิกานี่คือ
หนังเก่า ผ่านหน้าพัทยามาตรงแล้วไม่เจอเลย
อ๋อผ่านหน้าพัทยามาตรงมาเจอเลย อ๋อเนี่ย ตรงนี้เลยครับตรงสี่แยกนี่เลยนะใครที่มาอรัญประเทศก็ลองดูนะ รับรองไม่ผิดหวังครับ จัดไปครับผมจะกินต่อนะกินให้หมดชามก่อนครับเดี๋ยวจะปิดคลิปนะครับกับอันแน่ตัวกินที่เราออนไลน์นะ คนมาไม่ขาดสายเลย
ยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะ
อืม ยอด เขาทำเร็วมากสั่งใส่ถุงตักเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วมากเลย โอเคเรียบร้อยครับกินที่ออนไลน์กับแน่ทัวร์นะ ถึงที่มีโอสำหรับคนที่จะมาเที่ยวอรัญประเทศหรือว่าสระแก้วแวะมาได้ครับไม่ไกลเลย แม่ค้าสวยแล้วโอเคถ่ายดูก่อนปิดคลิปครับ <laughs> ฮะ อ๋อครับครับครับอ๋อครับครับโอเค <laughs> ขอบคุณครับพี่
ดังเนี่ยตายแล้วไม่รู้เนี่ย
ฮะ หรอไม่ดังพี่ <laughs> ขอบคุณครับเรียบร้อยครับดูโลโก้ไปครับพิมพ์ YouTube ครับ .com/annaontours ครับก็จะได้เจอกับอันแน่ทัวร์ครับกินเที่ยวออนไลน์ครับแล้วก็ต้องขอบคุณน้าตัวได้ที่อุตส่าห์พามากินข้าวต้มเวียดนามนะนี่ตัวจริงเลยครับเจอกันโอ้สุดยอดมากครับไปแล้วครับ